Zombie Apocalypse.
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนเนี่ยครับ กับผมนาย Pop Xman ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ แก่เกมที่แบบว่าจะต้องวัดชะตาตัดสินกันด้วยไดโนเสาร์นะครับ ไม่ว่าไดโนเสาร์มากมากหน้าหลายตา จะมีความสามารถมากมายเพียงใด เราก็ต้องห้ามหันกันในเกมกีฬาอันแสนดุเดือดนี้นะครับ <laughs> เอ้ยทำเป็นภาคหนักไม่ได้ <laughs> บ้าบอยี่บ่ายเลยกู <laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ เย็นๆนะครับ มืดๆมั้ง <laughs> น่าจะตอนไหนตอนหนึ่งนะครับ ที่ผมมีเวลาตัดแล้วก็ลงนะครับปะ เสียเวลาไม่เยอะละพูดพามอะไรก็ไม่รู้นะครับเออหนึ่งนาทีฝ่าๆแล้วอ่ะมา ศึกสุดท้ายกันนะครับ แบงค์เขียวที่ทุกคนรอคอย <laughs> แข่งชิบหายเลยมา แข่งชิบหายเลยใช่ไหม ฉันจะใช้ ทีเล็กไม่ได้อ่อนเกินไปเอาตัวนี้ไปตัวนะครับ กะให้ดีนะครับอีกหลายยกนะครับ เอาทีเล็กไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาน้ำ บุคลากรน้ำเรายังเหนาแน่นนะครับแล้วก็เอากินเนื้อทีนี้เอาทีเล็กไปได้โอเค ไหวอยู่นะ ลุยผมว่าไหวอะมา แต่ต้องประคองอย่าให้ อ่าไดโนเสาร์น้ำเราตายนะครับอืม อ่ามันมันจะเปลี่ยนมายับป่ะดูนี่สไปโนแรปเตอร์นี่มัน สามร้อยฝ่าเลยนะผมจะ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าอุ้ยตามันแดงก่ำมาเลยอ่ะ นี่มันคือ มันบิดมาไม่รู้จะบิดยังไงแล้วเนี่ย <laughs> เออ มันเลย เห็นไหมแหม จะมายับคนอย่างฉัน ฉันจะหักนาย <laughs> ด้วยทุกอย่างที่มีเปลี่ยนตัวก่อน ป้องกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งโจมตีนะครับ <laughs> มาเลยมันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆไม่เปลี่ยนแจ๋วทีนี้แหละ <laughs> นี่แหละตัวปัญหานะครับตายไปซะแล้วก็เก็บสแต็กไว้ให้เพื่อนที่เหลือผมล้มได้แน่นอนนะครับอืมต้องประคองตัวน้ำนี่ไว้ให้ปราบตัวนี้ให้ได้นะครับเรียบร้อยทีนี้ไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ฉันนี่แหละจะล้มนายเองโจมตีสามเลยอ่ะไปแล้วครับเอื้อ <laughs> จะล้มได้ไหมเนี่ย <laughs> มีห้านะครับอ่าหนึ่งสอง สามได้ว่าก็เหลือไว้สองนะครับ เรียบร้อยไปซะ ไม่นะโมโหเกลียดขี้หน้า <laughs> โหนี่มันบิดจัดๆเลยอะ <laughs> บิดทุกตัวมาครับมันมีสี่นะมีเลือดพันสี่นะครับอืมแต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เฮ้ย มันโจมตีสองเองว่ะ มีสอง เราโจมตี โอ้โจมให้หมดเลย ชนะแน่นอน <laughs> ป้องกันยังไงก็ไม่อยู่ จัดการมัน สไปโนซอรัสนี่เรียบร้อยกระเด็นไปเลยอ่ะโอ้โห สายแว้นจริงๆ <laughs> โอ้โหโคตรดีใจเลยที่สไปโนซอรัสล้มได้นะอืมไม่เสียแรงที่เราปั้นมากับมือนะครับมีสองตัว <laughs> อย่างนี้ก็สบายดิ มีสองตัวก็สบายดิเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งเลยนะครับอืม ยังไงต้องล้มตัวนั้นให้ได้นะครับ แล้วก็ ตัวกินพืชนี้หนักใจเลยนะครับอืม หนักใจสุดๆตัวกินพืชนี่ อืมเก้าร้อยโจมตีเก้าร้อยโจมตีสี่ห้าเอาตัวนี้ไป น่าจะได้นะน่าจะไหวนะครับต้องล้มตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับมาลุย ยังไงต้องประประคองพืชเราให้รอดนะครับ <laughs> มาเลย <laughs> ฉันมีสี่ร้อยเลยนะฉันจะป้องกันก่อนไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวมาแยบนะครับดูพลังโจมตีของมันซะก่อนสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับตัวหลัง ถ้าโดนสองทีเราก็ไปเป้งเลยอ้าวมันโจมตีเลยอ่ะ อุ้ยมันคิดว่ามันแบบ แข่งเก้า ตาต่อไปมันมีสองอืม <laughs> เปลี่ยนตัวว่าเหลือหนึ่งมา <laughs> โจมตีหนึ่งโอ้โห กะหักเราให้ได้สุดๆนะครับอืม ตาต่อไปมันมีสามเปลี่ยนตัวนะครับอืม มาเลย ตาต่อไปมันมีสาม โจมตีมันก็ยังล้มไม่ได้นะครับ <coughs> มาเลย <coughs> เฮ้ยนกมันสวยมากเลยนะครับ ไม่โจมตีสามว่ะ ชิบหายแล้วถ้าไม่โจมตีสามนี่อืม โอ้ยต้องสู้ดุๆเลยนะเนี่ยอืมถ้าไม่โจมตีสามนี่ผมว่ามันจะต้องป้องกัน เก็บไว้เพื่อนสี่เลยมา นั่นไงมันมีสี่จริงๆด้วยนะครับ มีห้าแน่โอ้โหไม่ใช่สี่นะมันมีห้าแน่ เฮ้ยมันเปลี่ยนตัว ตายผม เอื้อ มันมีห้ามันโจมตีสามนะครับจำเอาไว้นะครับอืม แต่ผมล้มมันได้แล้วแน่ๆแหละ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าต้องห้าเลยนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลยต้องยอมตายนะครับ โอเค งับเขาให้เรียบร้อย <laughs> ฉันต้องล้มพวกนายได้สิ มาเลย เฮ้ยมันมีสี่อ่ะโอ้โหผมคิดคำนวณ stack มันผิดไป stack หนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ประเด็น <laughs> เพราะตัวสุดท้ายผม stack ผมเกือบเต็มเลยนะครับ มาเลยทีนี้ล่ะ ลาก่อนเจ้านกนาย เรื่องจริงมันจะกัดถึงหรือวะตัวเตี้ยแค่นี้ <laughs> วิ่งเข้าไปดูความเร็วสูง ม เหมือนอีโกน่าบ้านเราอะ <laughs> เหมือนมากเลยนะครับ แต่ว่ามีไง มีพัดไง เอาไว้ตอนร้อนๆไง <laughs> เออ มันก็มีพัดบนหลังครับ เอาไว้ตอนร้อนๆ มันจะได้ว่าพัดโบก พัดโบก พัดโบกไง เออ หรือไม่แน่อาจจะแบบว่า ยังไงอะ ลอย ลอยขอนไม้ไปไง เป็นใบไง เป็นใบเหมือนใบเรือ <laughs> จะได้แบบว่าควบคุมทิศทางได้ไง เออ ไม่ต้องว่ายน้ำให้เหนื่อย เดี๋ยวเกาะสวะไปนะ <laughs> มา อันสุดท้ายแล้วนะครับ อืม แข่งว่ะ <laughs> พูดเลยว่าแข่งว่ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เรา เฮ้ย แมตช์สุดท้ายแล้ว เราไม่ต้องออมฝีมือแล้ว เราเอาไป นี่เลย นี่เลย แล้วก็ เอา นี่ นี่ <laughs> จัดแบงค์ให้เต็มๆไปเลยนะครับ เออ ไปเลย ได้แน่ๆนะครับ แบงค์ ซุป อะไรอ่ะ ซุปเปอร์โนไททัน อ้วนจริงๆ <laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่าอ้วนจริงๆ นี่มึงไดโนเสาร์หรือมึงตึกเนี่ย <laughs> มันตึกชัดๆนะครับที่เห็นเนี่ย อะไร จะทำอะไร มีเลือดพันเก้าก็ไม่กลัว อืม จะทำอะไร หนูน้อยอะไร <laughs> อ่า ผมจะ อ่า เปลี่ยนตัวแล้วกัน <laughs> ให้ทีเล็กมากัดบ้างนะครับ อ่า ป้องกันดีกว่า <laughs> เพื่อความไม่เสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินจริงๆผมลุยได้เลยนะ แต่ว่าผมป้องกันดีกว่านะครับ คราวหน้านายจะมีเท่าไหร่ ฉันก็ไม่ยั่น ฉันเก็บไว้เพื่อนหมดเลย นี่ ถึงทีเล็กตายไป ฉันก็ยังมีอีก โจมตีสองยังอยู่ ทีนี้แหละมึงตาย <laughs> เออ จงรับความเครียดแค้นของฉันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ป้องกันไหม วิถ้าป้องกันก็อยู่นะ เออ ถ้าป้องกันก็อยู่นะครับ อ่ะ ผมจะป้องกันสามแล้วกัน มา <laughs> เงียบเขาให้ตาย มาลองดูซิว่าเราจะล้มได้ไหม <laughs> มาเนี่ยถ้ามันโจมตีสี่มันเน่าเลยนะครับ อืม โจมตีสามว่าเก็บไว้หนึ่ง เงียบ อืม แต่มันก็ไปแล้ว เน่าแน่นอนนะครับ ไปเลย ทีเล็ก <laughs> นานๆจะได้ใช้นายสักที งับ เรียบร้อย โอ้โห เอามาตัวเดียวก็พอแล้ววะ <laughs> เออ โอ้โห ตะโกนใหญ่เลยทีเดียว อ่า ผมก็ได้แบงค์เขียวแล้ว มาดูกันสิว่าผมจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย ปกติมันก็ให้สามสิบ สามสิบป่ะ โอ้ สามสิบจริงๆด้วย สามสิบ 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 ก็โอเค ร้อยยี่สิบ นะครับ อืม แต่ที่ดีใจที่สุดก็คือเหรียญจอห์นวิกเนี่ยแหละ อ่ะ เหลืออีกหนึ่งการแข่งขันนะครับ ซึ่งยังไม่เปิดเพราะว่าความจริงอะมันต้องเปิดในวันนี้แล้วแหละ แต่เมื่อวานผมไม่ได้สู้สองการแข่งขันนะครับ ก็คือตี ตีชิงเงินมั้ง ตีชิงเงินกับอะไรสักอย่างอะ ผมลืมไปละ เฮ้ย สู้สัตว์น้ำไง เออ ที่มันแจกไอเนี้ย อะไรวะเมกาโลดอนน่ะอ่าแต่มันไม่ได้ให้เมกาโลดอนหรอกมันให้เรากดจึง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 อ่ะไอที่สล็อตหมุนนะครับเออ ต้องเรียกสล็อตหมุนปะการ์ดหมุนนะ ที่มันดังตึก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 นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวเกลือๆไปนะครับ <laughs> ว่าอัตรา drop มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหเอ้ยเมกาโลดอนนะครับมันไม่ได้ได้ง่ายๆหรอกนะครับผมอยู่ที่ว่าใครจะดวงดีจะจัดนะครับ มั้งผมว่ามันไม่ใช่ว่าใครดวงดีอะมันสุ่มแบบว่าสมมติหมื่นคนมันจะแจกสักคนเนี่ยผมคิดเอาไว้นะอืม พันคนแจกสักคนหมื่นคนแจกสักคนหนึ่งครับแล้วพอดีเราได้คิวพอดีไงอ่าคือจังหวะเราหมุนคนที่หนึ่งหมื่นพอดีอะสมมุติอาหรือหนึ่งพันพอดีอะมันก็ได้ได้คิวนั้นผมเดานะ เพราะว่าเซิร์ฟเกมส่วนมากมันก็มักจะทำอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็บอกว่าให้เราสุ่มไงมันก็สุ่มนั่นแหละ <laughs> ถ้าพูดถึงมันก็สุ่มนั่นแหละอ่ายังไงผมว่าอ่าคลิปวิดีโอก็เอาแค่นี้ละกันไม่ต้องยาวมากอะไรมากนะครับเพราะว่าผมก็หมดการแข่งขันละไม่รู้จะสู้อะไรต่อแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยววัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้บอสโชว์ดีกว่ามั้ยอ่าเดี๋ยวเอาบอสไปสู้โชว์ดีกว่ามั้ง <laughs> ไหนๆก็ไหนๆนะครับอ่าผมก็มีบอสอยู่หนึ่งตัวแล้วนะครับนี่ไง ชื่อว่าเมกะไน <laughs> นึกถึงเกมสมัยก่อนอะเมกาแมนอะล็อกแมนอะไรเงี้ยเออนี่เมกาไน <laughs> เมกาศูนย์เก้านะครับอืมก็คือทีเล็กนั่นแหละซึ่งเอาไปผสมกับตัวอะไรก็ไม่รู้เออตัวนี้ไงที่อยู่ภาพหน้าปกนะครับ ใช่ไหม ใช่ดิภาพหน้าปกตอนเปิดเข้าเกมอ่ะมันจะมีทีเล็กอ่ะอยู่ทางซ้ายนะครับแล้วก็มีมีอ่าไอตัวเนี้ยอยู่ทางขวานะน่าจะใช่ตัวนี้แหละศูนย์ศูนย์เก้าเมกาไน อัพ power ไม่ได้อ่ะ <laughs> power movement ไม่ได้อ่ะรวมร่างกันเหรอหรืออะไรสักอย่างนะครับใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์โอ้โหมีโอ้ยมีหลายร่างนี่ เพิ่งเข้ามาดูนะเนี่ยมี โอ้ร่างนี้ฟันมันออกตัวเลยอ่ะโหดจะจัดนะครับเอาเฮียร่างแรกฟันก็ออกตัวอยู่แล้ว <laughs> บ้าร่างแรกฟันก็ออกตัวอยู่แล้วโอ้โหไฟมันไฟฟ้าช็อตมันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับอืมเป็นไฟฟ้าสีม่วงนะอ่ะยังไงก็เอาผมต้องรีวิวมันไหม <laughs> ผมนี่ผมต้องรีวิวมันไหมฮะบอสเนี่ยเฮ้ยเอาไว้คราวหน้าดีกว่าก็ให้ดูเฉยๆเนี่ยแหละอยากจะโชว์อ่ะ <laughs> อยากจะโชว์ว่าผมก็มีนะครับ แล้วเพื่อนๆมีกันหรือยังถ้าใครมีแล้วว่า เลเวลเท่าไหร่รู้สึกยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะฝากขิงก็ได้นะในช่องผมมาขิงกันได้สุดๆเลยนะแต่ขอร้องเลยนะครับว่าอย่าว่ากันนะครับ <laughs> จะอวดจะโชว์จะขิงยังไงก็ได้เออจะแคปรูปมาโชว์ก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าว่ากันในช่องผมนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเรื่อง <laughs> เออเดี๋ยวเรื่องนะโอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วเออถ้าใครยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>